โอ้ยเสก เฮ้ยสองตัวโอ้
อืม กินเร็ว
เสก
นี่กูยังไม่ตายอยู่เลย
เสก สู้สู้เสกไอ้เหี้ย อืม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 สัตว์
อะไร
กูพูดจริงนะพวกเราจะตายกันหมดเลย
นี่อะไร
ว้า ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะผม b e l e s Production นะครับผมก็คือเป็นช่องรวมผมแล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับเขาได้สร้าง Discord อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคนดูคนไหนที่อยากคุยกับพวกเราหรือว่าหาเพื่อนเล่นเกมส่ง fan art หรือว่าใครสนใจกิจกรรมเล่นอะไรกันก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ดิสนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเข้ามากันเยอะๆนะ โอเคดีครับผมเอาเป็นครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมอ่าชื่ออะไรนะ Strongest ป่ะ เฮ้ยเสกอย่าเพิ่ง
นั่นแหละ
โอเค
ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮียอะไรวะโอ้
โอ้
ไม่ได้ดิ
ปิว
นี่คือพลัง สองเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
อืม
อืมอืมสองเปอร์เซ็นต์
ไร้สาระสิ้นดี
โอ้
ถ้าไม่ใช่ปานวาลีวะ
อ๋อ
อืม
โอ้ยนี่มันกาพลังกาโล่เลยนะ มาดิอืมหมัดใส่หน้าทลายหินอืม อืมอืมมานี่โอ้เอ้า
โอ้โอ้
นัวไปหมดนัวนัวนัว
โลกนี้จะระเบิดแล้วอ่ะ
นัว
โอ้โอ้
เฮ้ยจะ
นัวไปหมด
โอ้โอ้
ไม่ทำไมกูโดน
มานี่อืมอืมมาใส่หน้าทลายหิน
โอ้โอ้โอ้
อืม
ไอ้เหี้ยขยะ
แล้วนี่ก็อยู่กับแก๊งเวเลสโปรดักชั่นเหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วก็มีแขกรับ แล้วก็มี character พิเศษสองสามคนนะครับมีโชคเลนแล้วก็เฮดจีนะครับโอเค
อะ
ไปไป อ้าวกูอ้าวเฮ้ยออกนอก
ว้า
map เลยเหี้ย นัวมาก
ก็ไอ้ขยะเขาอะ
จังหวะนี้คือนัวมาก
กูเร็วกว่าขยะ
อืมมาพนักตังหินก่อนอืมอืมอืมนี่โอ้ย
มึงมึงทรงพลังเท่าลีลิสไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
อืม
ไปเลนมานี่ ว้าย
กูติดหิน
หินหินหิน มานี่ อืมอืม
โดน
มาเลยเสกอ้าว
โลกนี้มันช่างวุ่นวาย
มาสนามอะไรหินไว้เสกอืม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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้กูเจ็บนะ
เฮ้ยหลัง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้
เหี้ยร้อน
เบิร์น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 
ร้อนร้อน
เบิร์นร้อน
ไอ้บอลไอ้บอล
มิสเตอร์บีไม่ถูกใจสิ่งนี้
โอ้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 
โอ้
โอ้โหกูโดนทุกอย่างกูโดนทุกอย่าง
โอ้ โอ้
กูโดนทุกอย่างเลยอะ
ไอ้เอ้ยว่ะ
โดนทุกอย่างเลยอืม
เอากูตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มิสเตอร์บีไม่ถูกใจสิ่งนี้
มานี่อืมมาสถานทางหินอืม
โอ้โอ้อู้อู้
เฮ้ยใครอ่ะ ไอ้ดำเลย
เหี้ยจานดำ
เสกอืมมานี่ดิ
แล้วทำไมกูวิ่งเข้ามาโดน
มานี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ว้า
อืม
ว้า ว้า โอ้ยมาเลยมาเลยโชค
โอ้ย
มันลม
กูไม่ไหวละ
เฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกูยังไม่ตายได้ไง
เอาไปเลยพลังห้าเปอร์เซ็นต์
เพื่อนเสกเพื่อน เพื่อนเสกวีบเพื่อนเสกวีบไอเสกวีบไอเสกวีบ
ไอ้เหี้ยพี่เสกพี่เสกร้อนไอ้เหี้ยพี่เสกร้อน
มึงมานี่มานี่มานี่ โอ้
ตายเถอะขนาดนั้น
โห
เออ
ดำเลย
ตัวกูดำปีเลย
พี่เสกเขาร้อนมากเลยอะ
โอ้โห ทำไมแม่งอลังการขนาดนั้นวะเนี่ย เพื่อนเสกเพื่อน
กูไม่ไหวแล้ว
เพื่อนเสกใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะอุ้ยแมปแม่งโล่งเลยเว้ยโอ้
เหี้ยฮีโร่หัวล้าน
ไอเสกโอ้ย หลอกหลอกเราดักเราดักว้ายถังขยะไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหอะไรสองตัวนี่ กูโดนทุกอย่าง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยดีเคนี่อ่ะไรเดอร์คิกเหรอ โอ้
ชโวบไอ้เหี้ยท่าชื่อว่าชโวบ
โอ้โดนโดนทุกอย่างใครโดนทุกอย่างไอ้เสกมานี่ดิเอาเอา
เฮ้ยเหี้ย เอา
กูจะตายห่า
เอาเกิดอะไรขึ้นอะ
ยังไม่ตายดิเอาตายจริงดิ
มาดิดิไอ้เสกมาดิดิ
โอ้
อืมกูลงไปข้างล่างมึงอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย
อืมมัน
เหี้ย
โอ้โหไปนู่นอีก โอ้
โชคมึงมาวัดกับคุณหน่อยไหมวะ
เฮ้ย
ไอ้
เออ
ไอ้สองตัวไหน
เหี้ย มาเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้
บอกรู้อะไรอะ
นี่ดิ มาเลยโชคอืมมาตะไลตะไลหินอืม
โอ้ยไม่ตายอะไรเงี้ยเนี่ย
ยังไม่ตายอุ้ย
อ
อืมื
ม
โอ้ โอ้
เหี้ย
โห เฮียไม่ไหวแล้ว
มันมีคนแปลงร่างโอ้
เฮีย ไม่ได้ดิ โอ้ยยังไม่โดน
เหี้ยตาขาวเลย
แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้
โอ้ซีเนอร์
โอ้ย หลังหลังไอ้เตกหลังเฮ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
ท่ามันมีอะไรมั่งกูลืมแล้ว ลืมท่าไปหมดแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
อืมอันตรายตะลิหิน
กูโดนอะไร
อืมกูลืมท่าไปหมดแล้วโอ้
โอ้ย
เหี้ยลมพัดลมเพ
ลงไปลงไป
ยอมมึงใช้สไตล์เดียวกันลิ้นลิ้นไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้สักคนหนึ่งนี่
เอา
โชค โชค
โอ้ย
เหี้ยแรกช่วยด้วย
เหี้ย
ปีศาจปีศาจแล้วโชคมาดิ
ถ้าหยิบไม่ได้
อุ้ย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 
โอ้โอ้อ๋ออ๋ออ๋อื
อ ม
เฮ้ยเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วลืมท่าเมื่อกี้ลืมท่าหมดอืม
ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โอ้
อืมอืมอืมมาทำไรทำอะไรหินไง
โอ้ย
ลมพัดลมเพ
อุ้ย
ลมพัดลมเพ
โอ้ยอุ้ยว้า
โอ้ยไอเสกไอเสกไม่โดนทุกอย่างไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเขาร้อนอีกแล้วร้อนก็สองคนเลยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ โอเค ตัวใครตัวมันเลย มึงเราทั้งคู่โอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้ยหลบได้
มันตายจริงป่าวะ
มาเลยเลยโอ้โห
เหี้ยมิสเตอร์บีทไม่ถูกใจสิ่งนี้อะ
ไอ้เหี้ยหลบโอ้โดนถังขยะโอ้ เอ้ยหลบตัวหนึ่งมาเจออีกตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โห
กูไม่ไหวแล้วไอ้
เอากูยังไม่ตายดีเหี้ย
โอ้โห
เหี้ยสู้กันด้วยความร้อนเนี่ย
ทำไมแม่งมีแต่ไซบอร์กวะเนี่ย
อุ้ย
นี่เลยโอ้ย
โดนโดนมา
โอ้ยโอ้ย
ที่มันกระทืบแล้ว
อีผายแล้ว
โอ้ยเฮ้ยแป๊บนึงโชคคนดูข้างบนด้วยอะไรวะน่ะ
งวดไปแล้ว
โอ้
โอ้โอ้ย
นี่คือพลังห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โหเหี้ยเป็นดาวเป็นเป็นเป็นฮุเลย
น่า ศพน่าจะไม่เหลือ
ตายเลย
ศพน่าจะไม่เหลือแล้วเมื่อกี้
มันมันคือท่าสี่ใช่ไหมเลนเนี่ย
ห้าสี่ห้าสี่
โอ้ มาเลยเลน
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน
มาเลยเลนน้องชายโอ้
นั่นน่ะอ้าว
อ้าวจะเอ๋
นั่นคือแบรี่เลน
อ้าว
จะเอ๋
เฮียแบรี่ไอเลน
อืม โอ้ยเสก เฮ้ยสองตัวโอ้
อืม กินเร็ว
แม่งเดี๋ยวแม่ง โอ้ย ดับเบิลไรเดอร์คิกนอ อืมมองไปที่ไหนของมึงนี่ไงอืมเร็ว
โอ้ยอ่ะ
ไอ้ยายเลยมาเปิดเพลงไงอ่ะ
มาก เร็วมาก
โอ้โห
เยลีดิ
โอ้
เออเฮ้ย
ตายกะ
อ๋อไม่ได้
โอ้ขยะ
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยมันร้อน
โอ้โอ้
เอาจริง
มานี่ อืมอืม
โอ้
ตายซะ
คืออะไร จงมอบไม้
เฮ้ย
โอ้ยมันร้อน
โอ้
โอเคโชคมาต่อมา
โอ้ ดีที่กูยังไม่เดินเข้าไป
ไอ้เหี้ยเสียใจ
เสียใจอ่ะต้นตีน
โอ้โห โอ้
ว้า
อืม โอ้โหโอ้โห
อ่าจำปิดเลย
โอ้ยดำปีเลย
โอ้โหเหี้ย
ถึงตายก็ไม่เสียใจ
โอ้โอ้
พี่เสกผมเตือนแล้วนะ
โอ้ โอ้
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้
มาเลยโชค
ไททันมันแล้วเลนช่วยด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยวืด
บึดทุกอย่าง
มันมาฆ่าธานอส
อืม อืมอืมเล่นตายอืม
เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
กูตายยังวะ
เสก
นี่กูยังไม่ตายอยู่เลย
เสก ตู้สู้เบรกไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
แล้วตัวกูหัวที่มึง เหี้ยโซนิก
หมัดอะไรบ้างวะเนี่ย
อุ้ย
มันใส่น้ำทลายหิน
อืม อืม
มาสายฟ้าเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรชอบเลยซูเพกไอ้เสกไอ้เหี้ย
A few moments later.
โอ้โหอะไรบ้างวะน่ะ อ้าว
กูเอาคืนไอ้เวนมึงจับกูทูเพกเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เวนแม่ง
ได้เสกกูมึงไม่จบง่ายๆแน่ ไอ เออ
โอ้ยเหี้ย
อืม
อืม เดี๋ยวนะ
เหี้ยมันร้อน
โดนตบจากข้างหลัง
โฮม รัน
What the fuck
เหี้ยกระชืบดิเซนาไอ้เหี้ยแต่ก็อยากฆ่าตาย
เชี่ยกูตายยากจังวะ
โอ้
โอ้โห
อืม ซ้ำอืม
โอ้ยไม่สามสามกูเหรอไอ้เวรนี่ไม่
วิกหลุด วิกกูหลุดเลย
อืม
โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ยขอไปแล้วดอกกัด
ไม่มี
เบอร์เซิร์กเบอร์
ไอ้เหี้ยนี่เบอร์เซิร์กเหรอ
ฟื้นแล้วกูฟื้นแล้ว ไหนวะ นี่ไง ใครบ้างวะเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยโดดเป็นจิงโจ้เลย
ทางนั้นสินะ เพราะเอาเหี้ย
ทางไหนทางไหนไอ้เหี้ยนี่
ทางนี้ไง เอา เอาเอาเอาโดนทุกอย่างเลยกู เอา กูโดนทุกอย่างจริงๆ
เหี้ยเคาน์เตอร์สักขยะไม่ได้
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ถังขยะไม่ได้
กูโดนทุกอย่างจริงๆอะไรที่เหี้ยไม่นะ
สอยระยะไกล
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหเกือบ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้
กูกูว่ากูว่ากูว่าไม่เกือบแล้วไอ้เสกกูว่าไม่เกือบแล้ว
แตกหมด
กูเห็นทุกอย่างเลยเมื่อกี้
เกิดอะไร
กู
ไอ้เลนมันจกจกโลกขึ้นมา
ขึ้นวะ เหี้ยแต่มากูเล่นโคตรกากเลย
ว้า
ไอ้เหี้ยที่ดู spoil เหี้ย
ว้า
อันนี้ทางอะไรวะอันนี้อะไรอะ
กูพูดจริงนะพวกเราจะตายกันหมดไอ้เหี้ย
ว้า เลนไอ้บอกช้าไปแล้วอี
ไอ้ไอ้แล้วกูไปยืนอยู่ใกล้
เหี้ยทำไมแปลงร่างไวจัง
ๆ อุ้ยไม่ดีแล้ว หลังแหวน
โบหลังแหวนอีกแล้ว เอาเหี้ย
หนาวพันเอ้าอะไรอะ เอ้าไอ้มดแล้วก่อนกูไปแล้วกูไปแล้ว
โด โชคดี
กูไปแล้ว
ว้า เหลือแต่เศษอีก
ไอ้เหี้ยกดอะไรเนี่ยกูกดทิ้งแล้ว
มันนี่ดิโอ้ ไอเสกมาโตกูดูก่อนมา
เล่นจนบ้าแล้วโยกกูเล่นจนบ้าแล้วเกมเนี้ย
มันธรรมดา ไปไกล
โอ้ยถังขยะไม่ไหวกว่ากูอีก
หลังแหวน
โอ้ยกูโดนทุกอย่างไอ้เหี้ยสัตว์เลยคุยเรื่องหนาวเนี่ย
ไอ้โชว์มึงสู้ลิลิตไม่ได้กูพูดจริง
อืม
ไอ้เสกมึงเลิก easy มึงเลิก run มึงจะใช้ step easy run noob ไม่ได้นะไอ้เหี้ย เฮ้ยอ่ะมาดิเด้ อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมเหี้ย
โอ้ย หลังแหวนไอ้เหี้ยไม่โดน
อ่ะ
ๆมึงอย่าทำให้กูไม่มีทางเลือกไอ้โยไม่อยาก เอ้าเฮียกูเด่นมานี่ได้ไงวะ
ไอ้มอสก็เลยขึ้นเลย
กู กูเกือบตายอ่ะ
กูตายห่าไปแล้ว
กระโดดมีกระโดดด้วยเหี้ย
บัว
ไม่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 
เสก กูตายแล้ว
เฮ้ยก็คิดแบบเดียวกันเนี่ย
เอา
ไม่ต้องซ้ำ
ไอ้เหี้ยกูรอมึงลบ
คือตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูรอมึงลุก
กูตายหาแล้วไอ้เหี้ย
รอหลังเห็น
ไม่มีทาง
ลูคาโน่
เน่าไม่ได้งั้นก็ต้องนี่
ทำไรวะ
เฮีย
มึงทำอย่างนั้นทำไมรู้ไหมมันสกปรกโอ้โห
สกปรกเหรอสกปรกสกปรกสกปรกเหรอสกปรกของกูคือมึงนี่แหละเฮีย
ว้าว ว้าว
เฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
จังหวะ perfect timing ชิบหายเลยเนี่ย
โอมลันเลย
ไอเสกแม่งเพิ่ม timing ชิบหายเลยเมื่อกี้เนี่ยกูอะไรจะพุ่งปุ๊บไปเยี่ยมแม่งเอามาขัดพอดี
พี่เรามาหลังอ่ะ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วโชคลาก่อน
เฮ้ย
โอ้
ไอเฮียนี่ชอบดู spoil
อย่าขัดดิเออโดนขัดตลอดเลยเออ
ดีแล้วดีแล้ว
มันไม่เห็นพุ่งเลยอ่ะ
มันต้องใกล้
มันแค่เคลียร์โลกเลยอ่ะ
มันต้องใกล้ๆมันต้องใกล้ๆ
อ้า
ว้า โว้ย
โอ้
โอ้ย thank you ขยะ
โชค
โอ้โอ้โอ้
อืม
หลังเวนเอ้า
อืม หลังแหวนเหรอ มันจะเอาตอนโชค
ผมรู้
ไอ้เหี้ยขยะชนคอหัก
ไม่ไปเว้ย
จากตรงนี้มาดิไปไกลๆไปไกลๆ
กูไม่ไปเว้ยกูไม่ไป กูไม่ไปเว้ยกูไม่ไป
กูอยากกูอยากใช้ step easy run โน้ดิ
กูไม่ไป
ไปโอเคเพื่อนตัวใครตัวมันละไม่ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมา
ๆลิลิฟกำลังอยู่ในสถานการณ์แย่
อะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย
ยุ่ง
เหี้ย
ลาก่อนเสก มุมนี้สวยนะ
โอ้
เหี้ยขยะ
อืม โอ้
ลิลิตคือแมวหนังเหนียว
อืมหลัง
ว้าวว้าวว้าว
มาดิ มาดิ
ขยะมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
เลยได้คิก
แมวหนังเหนียวอ๋อ
โอ้ยไม่ โอ้ยมีแต่คนขัดขวางกูไอ้เหี้ย มาเล่นเล่น
โอ้โห โอ้โห
แทงทางตันละเลนโอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยหนอชีวิต อืมพ่อมา โอ้
ยืนมองคนวิ่งไล่ตามกันอยู่
ถังขยะ
ถังขยะอีกแล้วกูจะเดินถังขยะตายหาอะไรเนี่ย
พี่เบก
ว้าวโดนถังขยะบ้าตาย
กูไป เล่นเล่นเอาดีตลอดกันเล่น
กูโดนถังขยะ
กูจะตายแล้วเนี่ยเออ
วิ่งใส่หัวตายเหี้ย
อ้าวยังไม่อยู่ยังอยู่
กูปาถังขยะจนเกตกูเต็มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอาดำเลย
เอ้า
ไม่ทำไมมีคนตามกูไอ้
ว้าว
โอ้
เสียงเสียงถังขยะแม่งลอยเข้ามาในแม่งปลิวข้ามหัวกูเนี่ย
ไว้ถังขยะกูอยากลองเล่นมั้ง
โอ้ยโดนขัด โอ้ยถังขยะ โอ้ยกูโดนอีก
เป็น เป็นแข่งถังขยะ
<laughs> ไปแล้ว
ตายเหอะขนาดนั้น
หยิบถังขยะขึ้นมาไงวะ โอ้ได้เลย
กด ที่
ยังมีแต่คนถือถังขยะ
หลบ
เฮ้ย
เอาเลย
โอ้ย โอ้แม่งมาเป็นทีมแม่งมาเป็นทีมนี่หว่า ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นทีมโอ้โห
พี่มอสพี่ลองดูรอบข้างดู
อะไรวะ ถังขยะ ออกไป
ถังขยะจำนวนมากเลยอ่ะอืม
ที่
ไม่มีแต่คนจะ
ขยะ
โอ้ แม่งมีแต่คนใช้ถังขยะ
ดูแล้วถังขยะจำนวนมาก
นี่
ว้าว
มันต้องใกล้ขนาดไหนวะเลน
โอ้ยทำไมทำไมนะ
มึงเห็นที่กูใช้ทุกครั้งไปอ่ะ
แล้วเขาก็เข้าไปใกล้ๆอะนายอะ
นั่นแหละต้องประมาณนั้นแหละ
ถังขยะถังขยะว้าว
มันเป็นของผม
ถังขยะมา
อันนี้ก็ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้วันวันแม่งเล่นแต่ขยะกันแล้วอะ
เฮ้ย
โอ้โห
อ้วนรอด
กูได้ถังขยะละ
เลยโอ้โห อืม ถังขยะอีกแล้วกู เลิกหยุดเถอะแล้ว
ถังขยะจอบเกาะ
กูถามจริง
ถังขยะถังขยะขาดเบรก
เออ
เราเล่นถังขยะ
ว้า
จนจนแบบถังขยะ respawn ไม่ทันแล้วอะ
อุ้ยเฮีย เอ้เมื่อกี้สภาพเมื่อกี้เนี่ยแม่งแบกตักแต่ถังขยะจะหลบยังไงอะ กู กูอยู่ข้างบนฟ้าแล้วทำไมยังโดนอีกวะไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้
มันได้ดิ อืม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 สัตว์
ติดดินเลย
อ้าวมันไม่ได้ถือแบบนี้เหรอวะ
เฮ้ยเออกูถือถังขยะด้วยดีกว่า มาแล้ว เฮ้ยอย่าทะเลาะกันวะ
จบไม่สวยแน่เหี้ย
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าเกมอะไรนะ The Strongest Battleground ใช่ไหมใช่ป่าวะ
น่าจะใช่
โอเคก็เป็นเกมแบบก็เป็นหมัดที่
ใช่ใช่
<laughs> หมัดเกียก็เป็นเกมที่ทำแอนิเมชันดีน่าดูแบบมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันพันแมนแฟนวันพันแมนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะผมว่ามันเป็นเกม พี วี พี ที่มันมากๆเลยจริงๆแล้วผมก็เล่นมานานสักพักแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาอัดนะครับปกติก็เล่นกับน้องๆเวลาใครเครียดนะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแก๊งเบเลสแล้วก็แขกพิเศษ ตัวเอ่อตัวละคร character ลับนะครับผมโอเคขอบคุณมากโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนของ adios จ้า เฮีย
อ้าวล้มกันหมด
มาดิ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้ยังไงบ้างวะเนี่ย